ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็มาเจอกับช่อง y Travel Farm อีกแล้วนะครับ ก็ตามที่บอกนะครับเมื่อวานผมได้ไปเยี่ยมชมฟาร์ม ไร่ภูแลนช้างนะครับเป็นฟาร์ม เลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ เลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ ตอนนี้นะครับหอยเชอรี่เป็น สัตว์เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งซึ่งหายากนะครับแล้วก็ขาดตลาดบ่พอขายนะครับเนื่องจากว่า คนที่นำไปบริโภคส่วนใหญ่นำไปประกอบเป็น ส่วนผสมของส้มตำนะครับแล้วก็ เป็นอาหารอีสานนะครับ ลงเลย ตอนนี้ นะครับกำลังเอา นะครับ เอาผักเกษตรน้ำนะครับมาลง ปลาลงไปเลยพอ นะครับเอาผักเกษตรน้ำมาลงนะครับเพื่อที่จะให้เป็นอาหารของหอยเชอรี่นะครับ เราจะเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับเราก็จะเอาแหนแดงนะครับลงเป็นอาหารของหอยเชอรี่อีกที่หนึ่งนะครับผมเพราะว่า เฮามีแหนแดงอยู่แล้วนะครับเราก็เลยต้องเลี้ยงหอยเชอรี่เลี้ยงเอียงก็ได้นะครับที่ เขากินแหนแดงนะครับผมกินผักเกษตรน้ำเนี่ยเขาก็มีหลายนะครับก็เลยเลี้ยงนะครับเพื่อเกื้อกูลกันนะครับ เฮามีอย่างที่เป็นอาหารเขาก็ต้องเลี้ยงนั่นนะครับผม หอยเชอรี่ก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งที่ ขาดตลาดนะครับเมื่อวานผมได้ไปเยี่ยมไร่ผู้แล่นช้างนะครับแล้วก็ได้นำนะครับได้มาเห็ดนะครับนี่ เห็ดบ่อนะครับเป็นบ่อพลาสติกแต่กว้างพอสมควรนะครับกว้างประมาณ3 คูณ 6 เมตรนะครับ เดี๋ยวเขากำลังจะปล่อย นะครับ ปล่อย แม่พันธุ์หอยเชอรี่นะครับผมที่ซื้อมาเมื่อวาน5 โลกิโลกรัมละ40 บาทนะครับผม เพิ่นเลี้ยงแบบ ปลอดสารนะครับนี่เดี๋ยวเขาจะเริ่มปล่อยลงไปเลยนะครับพี่น้อง ปล่อยลงไปเลย เดี๋ยวเขาก็จะ กระจายออกไปเองนะครับผมนี่คือผักเกษตรน้ำนะครับเขาจะปล่อยค่อยๆปล่อยลงไปนะครับผม แล้วเราจะมาติดตามน้ำกันนะครับว่า อันนี้เป็นบ่อทดลองนะครับถ้าได้ผลเราก็จะขยายออกอีกครับผม ปล่อยลงไปเลย แล้วเขาก็จะออกไปของเขาเองนะครับผม นะครับ นี่ครับพื้นที่นะครับ หอยเชอรี่ตอนนี้นะครับขาดตลาดนะครับพี่น้องถ้าเราแกะขายสิครับแกะข้างในมันขายนี่กิโลกรัมละ100 กว่าบาทนะครับผมแต่ถ้า ซื้อแบบ ทั้งเปลือกตัวสดๆอย่างเงี้ยก็กิโลกรัมละ40 บาทนะครับผม ตอนนี้บ่พอขายนะครับเพราะว่า ร้านส้มตำเขา ทำร้านฟาร์มที่เพิ่นที่ผมไป นะครับ ที่ผมไป ศึกษาแล้วก็ไปขอซื้อแม่พันธุ์เพิ่นมาน่ะคือเพิ่นก็บ่พอขายนะครับสำหรับตัวลูกมันนะครับผม เพิ่นบอกว่าเลี้ยงประมาณ3 เดือนนะครับ ประมาณ3 เดือนก็ได้ขายนะครับ แล้วมันบ่ได้เลี้ยงแบบใช้อาหารนะครับผมเฮาใส่แหนแดงกับ นี่แหละครับผักกระเฉดน้ำนะครับ ให้เขาเป็น อาหารนะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับผมยามกินเฮาก็บ่ต้องคิดเลยนะครับ ว่า หอยตรงนี้จะไปผ่านสารเคมีมาบ่นะครับ เพราะว่าเป็นบ่อที่เราเลี้ยงเองนะครับน้ำก็บ่ได้สกปรกนะครับผม เดี๋ยวให้มาติดตามว่าเขาจะขยายพันธุ์ให้เราหรือไม่นะครับผม นี่คือแม่พันธุ์หอยเชอรี่นะครับผม เดี๋ยวขอบด้านนี้นะครับขอบทั้งหมดเลยนะครับ เราจะเอากระเบื้องนะครับ มาล้อมเนื่องจากว่า บ่ให้ ไม่ให้ เขาออกไปสู่ด้านนอกนะครับ ซึ่งเพราะว่าอย่างว่าที่ครับ เพราะว่าหอยเชอรี่ถือว่าเป็นศัตรูข้าวนะครับศัตรูในนาข้าวนะครับ เพราะว่าเขาจะกินพืชเกือบทุกชนิดนะครับ ที่อยู่ในน้ำนะครับผมก็เลยต้องล้อมไว้เพื่อไม่ให้เขาออกไปด้านนอก เพราะว่าบริเวณรอบนอกของเฮาน่ะจะเป็นหน้าเขาทั้งหมดนะครับผมเฮาก็จะกำจัดบริเวณเขาอยู่ในที่นี้นะครับผม เป็นหยังหอยเชอรี่นะครับ คือขาดตลาดมั้ครับพี่น้องตอนที่เขามีหลายๆนะครับ เขาเป็น ศัตรูข้าวนะครับ ดังนั้นคนก็เลย กำจัดเขาโดยการซื้อยามา กำจัดนะครับวานยากำจัดเขาบ่ให้เขาแพร่พันธุ์นะครับ เขาก็เลยหมดไปนะครับ เขาก็เลยหมดไปทีนี้หอยเชอรี่เนี่ยเป็นอาหารของคนอยู่แล้วนะครับ เป็นอาหารของชาวภาคอีสานที่เขากินนะครับนำไปประกอบอาหารโดยการทำเป็นลาบหอยนะครับ หรือ เอาไปประกอบเป็น ส่วนผสมของส้มตำนะครับ ตอนนี้มีความต้องการในท้องตลาดหลายนะครับผมมันก็เลยหมดไป นะครับผมเฮาก็เลยตอนนี้มันขาดตลาดแล้วก็เลยมาเลี้ยงนะครับ เลี้ยงจำกัดบริเวณของเขานะครับผมบ่ซั้นมันสิมีปัญหากับชาวนารอบข้างนะครับผมถ้าเราไม่จำกัดบริเวณของเขานะครับผมเพราะว่าเขาแพร่พันธุ์เร็วนะครับ กระจายขยายพันธุ์เร็วมากนะครับสำหรับหอยเชอรี่นะครับผม ครับ ครับ ผู้ใดสนใจแม่พันธุ์หอยเชอรี่ก็ติดต่อเข้าไปได้ที่ไร่ เพจไฟไร่ภูแลนช้างนะครับไร่ภูแลนช้างเพิ่นตั้งอยู่ อำเภอโนนสะอาดนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ของเพิ่นมีเป็นหลายแสนตัวนะครับสำหรับหอยเชอรี่นะครับผม ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ วิธี เป็นบ่อเขาเอิ้นว่าบ่อทดลองนะครับ เป็นบ่อทดลองเลี้ยงหอยเชอรี่ของ y Travel Farm เราว่าเราจะทำได้หรือไม่แล้วจะได้ผลไหมนะครับผม เดี๋ยวเราก็มาติดตามนำกันนะครับ อันนี้เป็นการเป็นเกษตรทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากเฮ็ดเกษตรนะครับ ผมเราเฮ็ดแบบผสมผสานหลายๆอย่างนะครับผม สาเหตุหนึ่งก็เพราะว่าเรามีแหนแดงพร้อมนะครับแหนแดงเขาเป็นอาหารของหอยเชอรี่อยู่แล้วนะครับผมเราก็จะเอาแหนแดงมาให้เขากินพร้อมนะครับผม ก็เป็นการลดต้นทุนของ อาหารของหอยเชอรี่ไปปกติเขาจะให้เป็น อาหารปลาดุกนะครับ แต่ของเราไม่ของเราบ่ได้ให้นะครับ เราจะให้แบบให้เขากินอาหารธรรมชาติเลยนะครับผม เราจะให้เขากินอาหารธรรมชาติเลย พร้อมกับ กินแหนแดงเป็นอาหารนะครับ เพราะแหนแดงเรามีปริมาณมากนะครับ ผมมีปริมาณหลายอยู่นะครับผม นี่ครับ นี่คือ บ่อหอยเชอรี่นะครับผม เป็นบ่อทดลองของ y Travel Farm เรานะครับผม คิดเมื่อวานนะครับ คิดเราก็เฮ็ดเลยนะครับ คิดแล้วก็ไปซื้อพ่อแม่พันธุ์มาเลยนะครับ ผมแล้วก็เฮ็ดเลยนะครับ ผมไม่ได้คิดยากนะจากว่าต้นทุนมันไม่ได้สูงมากนะครับ ต้นทุนอยู่นี่เฮาก็ซื้อเฮาซื้อแค่ พ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่มาประมาณ200นะครับ2 5กิโล200 บาทแล้วเข้ามาซื้อ พลาสติกนะครับพลาสติกไซส์เนี่ย ที่อยู่นี่คือ 5 เมตร เมตรละ 40 บาทก็คือ 200นะครับผม ต้นทุนอยู่นี่400นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งว่าเราจะได้ ผลตอบแทนคืนหรือไม่นะครับแล้วหอยเชอรี่จะขยายพันธุ์กระจายพันธุ์ให้เราได้หรือไม่นะครับ ผมสำหรับคลิปนี้สิจากกันไปแล้วนะครับ ผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ y Travel Farm กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สิจากกันไปด้วยหอยเชอรี่สวยๆนะครับ ผม เพิ่งเอาลง บ่อนะครับ ผม นี่นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะกระจายไปทั่วบ่อนะครับผม เดี๋ยวเขาจะต้องเอาไม้มาพาดให้เขาเพื่อให้เขาขึ้นไข่พร้อมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปกันแล้วนะครับ สวัสดีครับ